สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องภูมิใจมรดกโลก ภูมิใจมรดกโลก วันนี้เราจะไปเรียนในหนังสือภาษาพาทีเล่มสีชมพูกันนะคะ ให้เด็กๆค่ะ เปิดไปหน้าที่ 54 ค่ะ 55 ค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 55 นะคะ เมื่อเปิดมาแล้วนะคะ หน้าที่ 55 เราจะเห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เลข 4 ไทยนะคะ ขึ้นหัวข้อเรื่องว่าภูมิใจมรดกโลก วันนี้เราจะมาฝึกอ่านกันค่ะ เด็กๆคนไหนอ่านไม่ได้ ให้ฟังเสียงคุณครูนะคะ แล้วค่อยฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ คุณครูจะเริ่มแล้วนะคะ เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ บทนี้นะหนูจ๋า จงรู้ว่าชาติไทยเรา มีประวัติมีรากเหง้า มาเนิ่นนานร่วมพันปี อักษรควบอักษรนำ หนูจงจำให้ถูกที่ ไม้ทัณฑฆาตคุมเสียงชี้ วรรณยุกต์มีไว้ผันเสียง เปิดหน้าที่ 56 พร้อมๆกันแล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ วันนี้เป็นวันดี ครูมีข่าวมาบอก ว่าจะออกเดินทาง ไปเรียนต่างจังหวัด จัดเป็นกิจกรรมเสริม เพิ่มความรู้ประวัติศาสตร์ รักธรรมชาติ แวดล้อม ฝึกความพร้อมเตรียมงาน เยี่ยมสถานที่สำคัญ อันเป็นศักดิ์ศรีชาติ ประกาศเป็นมรดกโลก นับเป็นโชคยิ่งล้ำ ครูสอนก่อนกล่าวย้ำ เพื่อต้องเตรียมกันก่อนนา ต่อมาหน้าที่ 57 ค่ะ ใกล้ถึงวันเดินทาง นักเรียนต่างจัดของ แบกเป้ต้องไม่หนัก ใส่สิ่งพักนอนค้าง ทุกอย่างที่จำเป็น เช่น สบู่ แปรงสีฟัน เสื้อผ้านั้นไม่ยับ พับเรียบแล้วจึงม้วน เพิ่มส่วนผ้าเช็ดตัว ทบทวนทั่วว่าพร้อม แก้ว ช้อน ส้อม ไฟฉาย กระติกน้ำสะพายจัดไว้ อีกสมุดบันทึกใช้ จดรู้เรียนตามเรื่องนา ครูสรุปความเอกสาร เป็นพื้นฐานความรู้ สู่ศรีสัชนาลัย ยิ่งใหญ่โบราณสถาน อุทยานประวัติศาสตร์ ประกาศแหล่งอนุรักษ์ อาณาจักรรุ่งเรือง อดีตชื่อเมืองเฉลียง เคียงสุโขทัยธานี มีกษัตริย์ปกครอง ต่อมาต้องพ่ายแพ้ แก่กรุงศรีอยุธยา เปลี่ยนชื่อมาเป็นเมือง สวรรคโลกเฟื่องฝีมือ คือเครื่องเคลือบถ้วยชาม งามหัตถกรรมเด่นประจักษ์ เรารักอยู่นานช้า เป็นเกียรติภูมิคู่ฟ้า ถิ่นด้าวแดนไทย เพื่อให้รู้เส้นทาง ครูวางแผนสถานที่สำคัญมีในอุทยาน ทั้งด้านในกำแพง และบางแห่งด้านนอก บอกตำแหน่งเยี่ยมชม พอเหมาะสมเวลา ให้ทัศนาได้ครบ จบทั้งสองอุทยาน กำหนดการดังนี้ แบ่งกลุ่มตามชื่อชี้ เพื่อใช้รายงาน ต่อมาหน้าที่ 58 ค่ะ เราจะอ่านสีน้ำตาลนะคะ ในส่วนของวันแรกก่อนค่ะ แล้วค่อยแบ่งไปอ่านสีน้ำเงินนะคะ ในส่วนของวันที่ 2 ค่ะ เริ่มอ่านสีน้ำตาลก่อนนะคะ วันแรก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย โบราณสถานภายในกำแพงเมือง วัดช้างล้อม วัดเจดีย์เจ็ดแถว วัดนางพญา วัดสวนแก้วอุทยานน้อย วัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ โบราณสถานภายนอกกำแพงเมือง เตาทุเรียงบ้านป่ายาง และบ้านเกาะน้อย ซึ่งเคยเป็นแหล่งผลิตภาชนะดินเผา เครื่องสังคโลก วัดป่าแก้ว วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วันที่2อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย โบราณสถานภายในกำแพงเมือง กำแพงเมืองและประตูเมือง วัดมหาธาตุ วัดศรีสวาย โบราณสถานภายนอกกำแพงเมือง วัดพระพรายหลวง วัดศรีชุม วัดตระพังทองหลาง การเดินทางกำหนด มีกฎการปฏิบัติ แน่ชัดตรงเวลา อีกรักษาระเบียบวินัย เอาใจใส่สังเกต เมื่อมัคคุเทศก์อธิบาย ฟังบรรยายอย่างดี หากมีข้อซักถาม ทำด้วยความเคารพ จบแล้วควรขอบคุณ อย่าวุ่นออกนอกกลุ่ม ตอนค่ำประชุมสรุปไว้ กลับโรงเรียนจักได้ สืบค้นเติมความรู้นา ต่อมาหน้าที่ 59 ค่ะเด็กๆ กิจกรรมนี้ที่เน้น เป็นความภาคภูมิใจ ในปัญญาท้องถิ่น แผ่นดิน อารยธรรม ซึ่งเลิศล้ำของชาติ โลกประกาศยกย่อง ไทยจึงต้องอนุรักษ์ ประจักษ์ในคุณค่า ไม่ตั้งหน้าทำลาย แม้ทรายอิฐแต่ละก้อน สามารถย้อนสังคม อดีตอุดมรุ่งเรือง อย่างต่อเนื่อง ยาวนาน ร่วมสืบสานอนาคต เกียรติปรากฏ ฝากไว้ สยามยิ่งยงได้ อยู่ด้วยประชาเกษม ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ อันนี้คุณครูนะคะ แตงโมก็ได้อ่านให้เด็กๆนะคะ ฟังเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ เด็กๆเปิดคลิปเสียงนี้ของคุณครูฟังนะคะ แล้วใช้ชี้นิ้วตามเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีงานอะไรค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทที่ 4 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องมรดกโลกนะคะ ภูมิใจมรดกโลกค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ในส่วนของวันนี้คุณ Kru Tangmo ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ